สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW หวังว่าทุกคนจะสบายกันดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ build ของ นาโอเอะ นะครับ ตั้งแต่ Early Game ยัน Mid Game เลยนะ ว่าเล่นยังไงนะครับของผม ซึ่งผมตอนนี้หลังจากที่ได้ทำการทดลองผิดลองถูกมาเนี่ย ตอนนี้ผมลงตัวมากๆแล้วครับ เล่น นาโอเอะ สนุกมากกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะ ก่อนจะไปรับชมคอนเทนต์นะครับ เหมือนเดิมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป็กแล้วก็ส้มโอทำคลิปดีๆในช่องนี้กันต่อไป ถ้าเกิดว่าพวกคุณพร้อมกันแล้วก็ let's go เรามาเริ่มจากหัวข้อแรกกันเลยนะครับ เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่กันบ้างว่าผมใช้อะไรนะครับ อาวุธชิ้นแรกผมเลือกเป็นบัตรเฉดซึ่งเป็นคาตานะครับ บัตรเฉดนั้นจะมี perk ที่ติดมาด้วยตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ที่เราไปเก็บเขามาได้เนี่ยก็คือสถานะเลือดออกเนี่ยมันจะไม่หายไปครับ หมายถึงว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นอาวุธอื่นๆเวลาเราสร้างสถานะพิษอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ตีต่อเนื่องเนี่ยพิษมันก็จะค่อยๆลดลงไปไม่เต็มวงใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยบัตรเฉดเนี่ยเมื่อเราตีไป 75% แล้วเราหยุดตีเรายังไม่ตีบอสต่ออย่างเงี้ยเราออกมาดูเชิงก่อนไอ้ 75% นั้นมันก็ยังอยู่ 75% ซึ่งเราตีอีกแค่ 25% เนี่ยเลือดมันก็แตกแล้วครับซึ่งมันแรงมากๆนะในเกมนี้มันก็เหมือนกับเกมอื่นๆแหละครับเหมือน Elden Ring อย่างเงี้ยบิวเลือดแตกอะครับให้ทุกคนนึกภาพอย่างนั้นนะตีไปสักพักจนมันเต็มมันก็จะเลือดแตกเองแล้วที่ดาบเนี้ยมันดีมากๆเลยอีกอย่างเลยนะครับคือว่ามันได้ตั้งแต่ต้นเกมจริงๆครับต้นเกมเลยพอเข้าสู่ Open World เนี่ยคุณก็ไปเอาได้เลยนะซึ่งพิกัดเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับให้ตามผมมาเลยนะนี่นะทุกคนตรงนี้นะครับลงไปนะลงไปอีกมันจะอยู่บนเรือลำนี้ครับให้ขึ้นไปที่ชั้น2นะจะมีศัตรูอยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถเพื่อนๆหรอกครับเอามาได้อย่างง่ายเลยโอเคจบไปแล้วกับชิ้นแรกนะครับชิ้นที่2เนี่ยทันโทเอาจริงๆแล้วผมแทบไม่ได้ใช้เลยครับที่ผมเลือกมันเอาไว้เนี่ยก็เพราะว่าผมจะใช้ท่าประหารคู่นะครับซึ่งมันจะประหาร2ตัวพร้อมกันเป็นท่านี้นะครับซึ่งมันต้องใช้ทันโทมันต้องใช้ทันโทแล้วมันก็ต้องเลือกทันโทไว้ด้วยนะครับมันก็เลยต้องผมก็เลยเลือกเอาไว้ในกรณีที่แบบเผื่อศัตรูยืนอยู่ติดกันแล้วเราต้องประหาร2ตัวแต่เอาจริงๆนะทุกคนผมไม่ค่อยเจอเหตุการณ์ที่จะเจอแบบ2ตัวยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยผมเจอน้อยมากแต่ตอนนี้ผมยังไม่เจออะไรที่มันดีกว่านี้ก็เลยคิดว่าใส่อันนี้ไปก่อนนะครับมาก็ไม่มีผลอะไรต่อการเล่นนะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับตามที่ชอบเลยคราวนี้เรามาดูส่วนหัวกันบ้างนะครับส่วนหัวเนี่ยครับผมเลือกใช้เป็น Legendary Gear ชิ้นนี้นะครับซึ่งความสามารถของเขาคือมันจะให้อะดรีนาลีนมาเลยตอนที่เราเข้าสู่โหมด Combat เวลาเราโดนจับได้อย่างเงี้ยครับเราก็จะมีอะดรีนาลีนที่เอาไว้ใช้ในการใช้ ability ต่างๆได้ในทันทีส่วนอันรองเนี่ยผมเอาไว้ใช้ในกรณีของการโยนคุไนครับซึ่งศัตรูเนี่ยมันจะมีหลอดเลือดอยู่ถ้าเกิดเป็นตัวที่เก่งๆเนี่ยมันก็จะมีแบบ3หลอดเลือดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไอ้ perk อันที่2ของผมเนี่ยมันก็จะไปลด1หลอดเลือดใหญ่แหละซึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับคนที่ใช้คุไนซึ่งมันก็เป็น main หลักของ build นี้ด้วยนะครับผมใช้คุไนเยอะมากนะ ในส่วนของตัวเสื้อนะครับ ผมใช้เป็นตัวนี้ Legendary เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือความสามารถแรกนะครับ จะมีโอกาส 3% เลยที่ระหว่างที่เราตีอยู่เนี่ย หลอดเลือดใหญ่ของศัตรูเนี่ยจะหายไปหลอดเลือดหนึ่ง ซึ่งผมจะใช้อาวุธที่มันมีการโจมตีที่รวดเร็วในระดับหนึ่งอย่างคาตานะเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยเลือกไปอันนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมเลือกไปอันนี้ ตอนนี้ดีที่สุด อันที่2รองลงมานะรองลงมาของผมผมเลือกเป็นเอาหลอดเลือดใหญ่ของศัตรูเนี่ย2เลือดหลอดเลือดเนี่ยหายไปเลยนะเอาออกไปเลย หลังจากที่เราทำการประหารจากด้านบนนะครับ ก็คือจากหลังคากระโดดลงมาแทงอย่างเงี้ย ถ้าตัวใหญ่มันมีหลอดเลือดแค่2หลอดเลือดก็ตายในทันทีนะครับ ส่วนเครื่องรางเนี่ยนะครับ ผมเลือกใช้ perk แรกเป็นบวก 1% ให้กับค่า stat ความอ่อนแอของศัตรูนะครับ ต่อ 1 Mastery Point ที่เราลงทุนไปกับ Assassin ในหัวข้อ Assassin นะครับ ถ้าสมมติว่าผมลง point ลงไปในหมวดหมู่ Assassin เนี่ยไป100 point เนี่ยก็บวก 100% Damage อ่อนแอเลยนะครับ ส่วน Damage อ่อนแอเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีนึงนะว่ามันคืออะไร แล้วก็อย่างที่2นะครับบวก 2% นะครับ Damage to ก็คือพวกดาวกระจายนะครับกับคุไนที่เราใช้นะครับ ต่อ1 point ที่เราลงทุนไปในหมวดหมู่ของ Tool อันนี้ก็จะเหมือนกับอันแรกครับ แค่เปลี่ยนหัวข้อเฉยๆนะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจนะครับ เราไปดูในส่วนของตัว Mastery กันต่อเลย เรามาเริ่มจากอันแรกกันเลยนะครับ ในเรื่องของ Mastery นะคาตานะ ซึ่งเป็นอาวุธหลักของ build นี้ของเรานะครับ มาด้านซ้ายก่อนนะ เพิ่ม damage ของคาตานะหรือว่า melee weapon เนี่ยนะครับ 9% อันนี้คืออัพจน max 3ขั้นนะ อันนี้ทำ damage ต่อศัตรูที่ติดสถานะอยู่ 12% อัพ 3 ขั้นเหมือนกัน เมื่อเวลาคุณตีต่อเนื่องครับ 6% อัพ 3 ขั้นเช่นกันครับ อันนี้แนะนำเลยนะทุกคนว่าต้องอัพให้ max เลยนะ ทุกอันนะครับ ก็คือหลังจากที่เราทำการ dodge นะ แล้วตีศัตรูเนี่ย ตอนแรกเนี่ยขั้นแรกมันก็จะเป็น dodge แล้วก็ตีใช่ไหม ขั้นต่อมาเนี่ยมันจะเป็นการ dodge ตีแล้วก็ได้อะดรีนาลีนนะครับ แล้วก็ตี dodge ตีแรงขึ้น อันต่อมาอันเนี้ยตัวเปลี่ยนเกมเลยทุกคน ก็คือ damage อ่อนแอที่ผมบอกทุกคนไปตอนแรกครับ สถานะอ่อนแอ มันจะติดได้จากอันนี้นี่แหละ หมายถึงว่าพอเมื่อไหร่ที่คุณ dodge ปั๊บนะ แล้วคุณตีศัตรูนะ มันจะติดสถานะอ่อนแอทันทีเลยครับ เนี่ยดูตามภาพเลยนะ dodge ปั๊บฟาด พอฟาดปั๊บสีเหลืองทันที ซึ่งระหว่างที่ศัตรูเป็นสีเหลือง มันจะโดนตีแรงมาก แล้วมันก็จะต้องรับเราไม่ได้ด้วย มันจะป้องกันอะไรไม่ได้นะครับ ต่อมาเป็น Guard Breaker นะครับ ผมเลือกใช้ไปอันนี้ อัพจนสุดทางเลยนะทุกคน มันก็คือเอาไว้ทำ damage แหละครับ แล้วก็บวกกับว่าอย่าลืมนะว่าดาบเราอ่ะมันสร้างสถานะเลือดออกได้จำนวนที่มันฟันเนี่ยที่มันฟันแบบชึ่ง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 เนี่ยเลือดออกอ่ะมันก็บิวขึ้นไปตามนั้นด้วยนะทุกคน ซึ่งมัน match กับดาบของเรามากๆเลยนะ อันต่อมาอันนี้ผมเอาไว้ใช้ขำๆนะครับ เอาไว้ทิ้งระยะห่างกับศัตรู หมายถึงว่าไอ้ตัวนี้เราแบบอยากให้มันออกไปก่อนอย่างเงี้ยเราก็ใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเป็นเกมอีกเช่นกันนะ ให้เราอัพจน max เลยอะครับทุกคน พอเราทำการ deflect อะนางเอกอะจะทำการตีกลับทันทีนะ ซึ่งมันแรงมากๆนะครับ อันนี้บวก damage ไปอีก 40%และอันสุดท้ายนะ ตัวเปลี่ยนเกมเลยสำคัญอย่างยิ่งต้องอัพนะครับ ก็คือสามารถ parry ท่าแดงได้นั่นเอง แล้วก็เพิ่ม damage ของการ counter attack เป็น 60% หัวข้อต่อมาเรามาดูหัวข้อ Tool กันบ้างครับ อัพทางซ้ายไปเกือบหมดนะครับ อันนี้เพิ่ม damage ของพวก Tool ก็คือ damage ของคุไนนะครับ ที่ผมจะใช้เป็นหลักคือผมใช้คุไนนะ บวก damage คุไน 18% อันนี้จะเพิ่มจำนวนของพวกคุไนกับ smoke bomb อะไรแบบนี้ครับ อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง อันนี้เพิ่มจำนวนการได้ adrenaline gain นะครับ 15% ก็คือตัวที่เอาไว้ใช้ ability นั่นเอง บวกจำนวนคุไนชูริเคน smoke bomb แล้วก็ชิโนบิเบลนะครับ อันนี้ผมข้ามนะ ผมไม่ใช้นะครับ แล้วก็บวกจำนวนนี้อีกทีหนึ่งอีกนะครับ smoke bomb อันนี้เอาไว้แบบในกรณีฉุกเฉินจริงๆ ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่แบบว่ามันสถานการณ์มันพาไปก็โอเคครับ เอาไว้ใช้หนีได้ อัพเป็นขั้น 2 ไว้เพื่อให้มันอยู่นานๆขึ้น เราจะได้เข้าไปประหารตัวที่เป็นกิกกี้นะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เป็น elite หรือเป็นไดโชซามูไรอย่างเงี้ย มันจะวิ่งหนีออกจากควันเลย มันจะไม่ยืนอยู่ในควันหรอกนะครับ อ่ะ เรามาดูพระเอกของงานนะครับ ซึ่งผมใช้เยอะสุดแล้วก็คือคุไนนั่นเอง อันนี้ก็คือศัตรูที่แบบว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับ จะโดน 400% damage เลยนะครับ แล้วก็ลบหลอดเลือดของศัตรูเนี่ย 4 หลอดเลือดเลย แล้วก็อันนี้นะครับ สามารถทำให้คุไนเนี่ยเจาะเกราะ สมมติศัตรูที่แบบพวกศัตรูใส่เกราะครับผม แล้วก็คุไน damage แรงขึ้น 10% แล้วก็คุไนไม่มีทางแตกครับ แล้วก็คุไนทำ damage 15% ข้อดีของการใช้คุไนก็คือเวลาที่เรา headshot นะครับ เราสามารถเดินไปที่ศพ แล้วเราเก็บคุไนอันเดิมของเราที่เราโยนไปอะกลับมาได้นะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะ แล้วก็เอามาบวกอันนี้อีกครับ ลบหลอดเลือดของศัตรูอีก 1 หลอดเสริมพิเศษจากการใช้คุไน ลบอีก 1 หลอดเสริมพิเศษจากการใช้คุไนเพิ่มอีก อันนี้ผมยังไปไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไปถึงผมก็จะลดอีก 1 หลอดเหมือนกันนะ ส่วนชูริเคนเนี่ย อันนี้เราแทบไม่ได้ใช้เลยครับ ผม unlock ออกมาในกรณีที่ผมเอาไว้โยนระฆังเฉยๆ ต่อมาเรามาดูเรื่องของชิโนบิ ชิโนบิไม่มีอะไรมากเลยครับ ผมใส่เป็นตัวนี้เอาไว้นะครับ ในกรณีที่แบบว่าเรายังไม่โดนจับได้นะ เราสามารถที่จะแบบ slow down time นะครับ แล้วก็แบบย้าย position หรือจะ slow down time แล้วก็แบบวิ่งไปปาคุไนใส่ตัวอื่น หรือวิ่งไปประหารตัวสำคัญก่อนหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็เอาไปใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ ต่อมาก็คือผมปลดล็อกอันนี้ไว้ก็คือเวลาก่อนถึงพื้นเนี่ยให้กดกลิ้งครับ damage จะลดลงในระดับหนึ่ง แต่พอเป็นขั้นสูงสุดเนี่ยต่อให้ตกสูงแค่ไหนเนี่ยคุณกลิ้งอ่ะคุณก็ไม่โดน damage อะไรเลย อันสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าทันโทเนี่ยผมไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเลย อย่างที่บอกว่าผมเลือกไว้ใช้ Double Assassination เฉยๆอ่ะเรามาดูหัวข้อสุดท้ายกัน ทางด้านซ้ายนะครับ ผมทำ damage อ่อนแอต่อศัตรูแรงขึ้น 12% ก็คือศัตรูที่ติดสถานะอ่อนแออยู่อะโดน damage แรงขึ้น 12% ทำ damage แรงขึ้นเมื่อเลือดคุณเต็ม 12% ก็เวลาที่ผมซุ่มอยู่แล้วโยนคุไนเนี่ยคุไนก็จะแรงขึ้นอีก 12% อันนี้นี่ก็คือลบหลอดเลือดสูงสุดของศัตรู1หลอดเลือดในการสังหารแบบบนพื้นดินนะครับหมายถึงวิ่งเข้าไปสังหารหรือแบบแอร์สังหารบนพื้นดินนะ เพิ่มอะดรีนาลีนอีก1นะครับแล้วก็เพิ่มอะดรีนาลีนอีก1อันนี้อันที่บอกว่าผมเลือกฮันโทเอาไว้เพราะว่าต้องใช้ท่านี้ในบางโอกาสต้องเน้นเลยว่าในบางโอกาส อันนี้ก็คือไอตัว Hidden Blade ของเราเนี่ยจะทำ damage ต่อศัตรูที่เป็นตัวใหญ่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่สามารถที่จะปฏิเสธการสังหารได้ต่อให้ศัตรูเนี่ยเห็นเราแล้วก็ตามไอ้ภาคนี้เวลาศัตรูมันเห็นหรือว่ามันสงสัยนะครับมันก็จะทำการแบบว่าปฏิเสธการประหารของเรานะซึ่งไอ้ตัวนี้จะไปแก้ตรงนั้น เพิ่มความแรงของการประหาร1หลอดเลือดเพิ่มไปอีก1หลอดเลือด อันนี้ทำให้ Eagle Vision เนี่ยหลังจากที่เรากดออกมาจาก Eagle Vision แล้วเนี่ยเรายังคงเห็นศัตรูเป็นตัวแดงอยู่ในระยะเวลาหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับกับ build นี้นะคราวนี้เราผมจะทิ้งท้าย gameplay พร้อมกับวิธีแนวทางการเล่นเนาะหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้กันอย่าลืมกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยยังไงเจอกับผม BADZNEW ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ
Ninja. Ninja.